ข้อ21เขาว่ายังไง เขาบอกว่ากำหนดให้ C1 C2 C3 ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินชัดเนาะชัดเนาะC1 C2 C3 นะเป็นวงกลม3วง นะ C1 C2 C3 เป็นวงกลม3วงโดยมี O1 O2 O3 เป็นจุดศูนย์กลางของ C1 C2 C3 ตามลำดับดังรูป นะก็มีรูปอยู่นะครับ อ่ะแล้วยังไงต่อในชัดนะ วงกลม O1 เห็นไหมจุดศูนย์กลาง O1 นะ O2 แล้วก็ O3 เดี๋ยวพี่ดอน นะเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะเห็นไหมเด็กๆเห็นไหม O1 O2 O3 เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับ <coughs> เขาบอกว่าจากรูป วงกลม C1 มีรัศมียาว3อ่ะน้องลงฮะ วงกลม C1 นะ C1 ก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ O1 เนี่ยเขาบอกว่ามีรัศมี3นะฮะ เนี่ยเล็กไปหน่อย โอเค นะมีรัศมี3แล้วก็ <coughs> วงกลม O2 นะมีรัศมี5นะวงกลม O2 มีรัศมี5อันนี้5นะอันนี้ก็5รัศมีพี่ดอนเขียนอันเดียวเนาะเรารู้กันเนาะ เรารู้กันนะว่ามันมีนะแล้วก็วงกลม C1 C2 สัมผัสกันที่จุด B C1 C2 เนี่ยนะสัมผัสกันที่จุด B นี่จุดนี้สีน้ำเงินที่พี่ดอนไฮไลท์ และวงกลม C2 ผ่านจุด O3 C2 เนี่ยมันไปผ่านจุด O3 เห็นปะ มันเป็นจุดศูนย์กลางของ C3 ด้วยแล้วมันก็เป็นจุดผ่านของ O2 ด้วย
เฮ้ย
ฮะ
พี่ดอย
ว่าไงลูกใครจะพูดกับพี่ดอนเหรอ
อืม ไม่รู้
เปิดไมค์พูดกับพี่เหรอพูดกับใครล่ะคะ
เอออืมอืม
ฮะพิมพ์วรีเปิดไมค์คุยกับพี่ดอนเหรอ
ขอโทษค่ะ
อืม <laughs> อ่ะโอเค นึกว่าอยากคุยด้วยโอ้อุตส่าห์ดีใจมีคนอยากคุยด้วยนะฮะ อ่ะนะ AD เป็นส่วนของเส้นตรงที่ทำให้ AB และ BD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของ C1 และ C2 ค่อยๆแกะนะในเด็กนะ <laughs> ค่อยๆแกะเขาบอก AD ไหน AD นี่ A ไป D นี่เป็นไงเห็นไหม A ไป D เนี่ยเส้นสีดำที่พี่ดอนลากเนี่ย นะฮะเขาบอกว่าเป็นส่วนของเส้นตรงที่ทำให้ AB และ BD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็นี่ไง AB และ BD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของ C1 C2 ใช่ไหม นะตามน้ำก่อนนะตามน้ำก่อนนะ ตามน้ำก่อนนะ วงกลม C3 นะวงกลม C3 เปลี่ยนไปใช้ปากกาสีส้มบ้าง นะผ่านจุด O2 และตัดกับวงกลม C1 ที่จุด B และจุด E ใจเย็นวงกลม C3 ไหน C3 นี่ C3 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ C3 เขาบอกว่าผ่านจุด O2 นี่ผ่านจุด O2 เห็นไหม นะและตัดกับวงกลม C1 ที่จุด B กับจุด E ตัดกับวงกลม C1 ที่จุด B กับจุด E โอเค นะไปนะไปนะเด็กๆนะ move on ตามพี่ดอนนะเขาบอกว่า AF นะเป็นส่วนของเส้นตรงที่ตัด C1 นะและ C3 ที่จุด AEF AF ไหนวะ นี่ A ไป F เนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนของเส้นตรงที่ตัดวงกลม C1 และ C3 ที่จุด AEF นะนี่ไงตัด C1 ที่นี่ ตัด C1 ที่นี่ แล้วก็ตัด C3 ที่นู่นใช่ปะ ใน AEF ดังรูปนะครับ จงหาความยาวนะจงหาความยาวของ AF ใส นี่เขาถามว่า AF ในยาวเท่าไหร่ จบไหม นี่คือคำถาม เพิ่งอ่านโจทย์เสร็จสภาพ โอเคไหม <laughs> เพิ่งอ่านโจทย์เสร็จสภาพ จงหา AF จะทำยังไงดีนะ แต่แดแต่แต่แต่แด เร็ว จะทำยังไงครับ จะทำยังไงครับ นะฮะน้องบอกอุ้ยมันง่ายมากเลยพี่ดอนไม่รู้นะฮะ <laughs> เราจะหาเส้นสีเขียวฮะเราจะทำยังไงเราก็ต้องใช้อีกจุดเนี่ย O1 O3 O2 เนี่ยเพราะเรารู้รัศมีของ O1 กับ O2 ใช่ไหม เรารู้รัศมีของ O1 กับ O2 นะหมายความว่าอะไรกันเนี่ย O2 เนี่ยลากมาหาเนี่ยข้างๆเนี่ยรัศมี5ลากมาตรงนี้ก็5จริงไหม ถูกไหมฮะน้อง ลากมาตรงนี้ก็5ไอ O1 ก็เหมือนกันตรงนั้น3ตรงนี้ก็3นะจริงๆสีส้มกับสีแดงนี่พี่ดอนสามารถลากเข้าหากันได้ไหมเนี่ยไอ O2 กับ O3 นี่ได้ไหม ได้แล้วถามว่ายาวเท่าไหร่พูด ก็ยาว5เพราะมันคือรัศมีถูกไม่ถูก มันคือรัศมีของ O2 และในขณะเดียวกันมันก็คือรัศมีของ O3 จริงไม่จริง นะฮะมันคือรัศมีของ O2 และในขณะเดียวกันมันก็คือรัศมีของ O3 ด้วย นะแสดงว่า O3 นี่มีรัศมีเท่าไหร่พูด5จบไหม นะฮะอันนี้5อันนี้5เนี่ยเด็กๆแหมเด็กๆต้องตะกุยตะกายละนี่5นี่5แปลว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าอะไร หน้าอะไร กอไก่น่ารักขอไข่หน้าจั่วหน้าจั่วใช่ไหม <laughs> เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแปลว่าพี่ดอนสามารถลากจุดนี้มานี่ได้ไหมพูดสิ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้พี่ดอนลากมาได้ด้วยแล้วขอโทษนะฮะลากมาแล้วบอกได้ด้วยว่ามันยาวเท่าไหร่พูด ยาว5จริงไหม บางคนบอกรู้ได้ไงเอ้าก็ O3 มันคือรัศมีของ O3 ใช่ป่ะ ใช่ป่ะรัศมี O3 แล้วก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้รัศมี5ไงอันนี้5อันนี้ก็ต้อง5ถูกไหมโอ้โหไม่ได้สามเหลี่ยมธรรมดานะไอ้น้องนี่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านอะไร ด้านเท่าและสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมุมภายในกี่องศาฮะ มุมภายใน180หาร3ได้มุมละเท่าไหร่พูด มุมละ60จริงไหมจริง น้องมุมละ60มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าถ้าตรงนั้น60ตรงนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากร้อยอะไรครับร้อยอะไรพูด120จริงไหมเพราะมุมภายในเส้นตรงมันคือร้อยอะไร180ถูกไม่ถูก โอ้โห น้องจะหลุดแล้ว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 พี่ดอนสามารถลากตรงนี้ต่อได้ไหมอ๋อ เนี่ยไอ้เส้นที่หนูเห็นเนี่ยสีดำเนี่ยพี่ดอนลากต่อได้ไหม ลากต่อให้ไปชน F เลย ได้ไม่ได้น้องพูด ได้แล้วถามว่ามันยาวเท่าไหร่น้องพูด5ก็มันคือรัศมีของ O อะไรจ๊ะ O3 นะไม่ใช่ O เยนะ O3 เนี่ย5เนี่ย5ถูกไหมถูกไหมถูก เนี่ยง่ายๆสบายๆสวยๆเห็นไหม นะน้องสามารถลากได้ น้องสามารถลากแต่ว่าไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะพี่ดอนลากเนาะ <laughs> ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดอนขอเปลี่ยนนิดนึงได้ไหมแหมมันไม่สวยป่ะแป๊บนะ นะชึบชึบ นะ มันไม่สวยพี่ดอนขอลากเพิ่มใหม่นี่อย่างนี้เลย มันจะได้ต่อกันแบบสนิทพอดี นาจุดนี้ อ่ะโอเคไหมน้องพูดมา เรียบร้อยนะ โอเคนะสวยงามนะก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง O3 ไปเลย นะลากจนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง O3 ไปเรียบร้อยเลย อ่ะนะฮะนี่ก็คือเรขาคณิตข้อที่21นะพอลากมาถึงตรงนี้พี่ดอนบอกครับ พี่ดอนบอกเลยว่ามันจบแล้ว น้องมันปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วทำไมถึงพูดว่าปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วรู้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านนี้รู้ด้านนี้รู้น้องว่าสีเขียวรู้ไหม รู้ไม่รู้ รู้ดิเด็กๆถ้าน้องรู้ด้านสองด้านหนูรู้มุมระหว่างด้านทั้งสองสีเขียวจะไปไหนได้ใช่ปะ นะฮะถ้าใครไม่รู้พี่จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่ากฎของโคอะไรนะ กฎของโคอะไร โคไซน์อ่ะใครไม่รู้ใครไม่รู้จดครับใครไม่รู้จดครับนะใครไม่รู้จดครับเวลาเรามีสามเหลี่ยมมานี่เลยมานี่เลย เรามีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใดๆนะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านจั่วไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยนะเป็นสามเหลี่ยมใดๆมาพี่ดอนให้เป็นสามเหลี่ยม ABC ใครจำไม่ได้น้องจดนะครับ นะเดี๋ยวพี่ดอนขอเปลี่ยน ปากกานะลำไยนะอ่ะนะพี่ดอนมีสามเหลี่ยม ABC ด้านตรงข้ามมุม A ยาว A เล็กตรงข้ามมุม B B เล็กนะตรงข้ามมุม C C เล็ก นะฮะ มา ชึบ อ่ะ เสร็จแล้วถ้าพี่ดอนรู้มุมหนึ่งมุมสมมุตินะ สมมุติพี่ดอนรู้มุม C พี่ดอนให้เป็นมุมเซตา อย่างเงี้ย รู้มุมหนึ่งมุมรู้ด้าน ฟังดีๆนะรู้มุมหนึ่งมุม รู้ด้านระหว่างมุมทั้งสอง เราจะสามารถหา <laughs> ด้านตรงข้ามมุมนั้นได้เสมอ จำไว้เลยรู้ด้านสองด้านรู้มุมระหว่างด้านทั้งสองเราจะหาด้านตรงข้ามนั้นได้เสมอใครไม่รู้โจทย์นะครับกฎข้อนี้เรียกว่ากฎของโคไซน์นะฮะมีชื่อด้วย นะกฎข้อนี้เรียกว่ากฎของโคไซน์ นะกฎของโคไซน์บอกว่าอะไรครับใช้มุมไหนก็ตามให้ขึ้นด้วยด้านตรงข้ามมุมนั้นยกกำลังสองคล้ายๆพีทาโกรัสเลยครับ c กำลังสอง เท่ากับอะไรเดี๋ยว เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองน้องเห็นไหม ด้านตรงข้ามมุมนั้นยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมนั้นยกกำลังสองเอามาบวกกัน ลบสองคูณด้านประกอบมุมนั้นแหละ cos เซตาจบ นี่คือกฎของโคไซน์ครับ นะนี่คือกฎของโคไซน์ ชึบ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  ชึบพี่ดอนเขียนไว้ตรงนี้นะนะฮะ เด็กๆอย่าลืมเปิดกล้องนะจ๊ะฮัลโหล <laughs> นะมีปณวิทย์เปิดมาหาพี่ดอนคนเดียวเองฮัลโหลสภาพนะฮะ ทุกคนเงียบกริบ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆเรียบร้อยครับปิดจ็อบสวยงามครับอันนี้6อันนี้10อันนี้120อีเขียวมาไหมพูด มา เด็กๆมาจากกฎของโคไซน์จะได้ว่าอะไรครับอีเขียวเลยฮะ AF กำลังสองเท่ากับ นะด้านนี้3กับ3ก็คือ6ด้านนี้5กับ5ก็คือ10ก็จะกลายเป็น6กำลังสองบวก10กำลังสองใช่ไหม นะลบ2คูณ6คูณ10เนี่ยมาจากทางซ้ายมือเลย cos 120จบ ปิดจ็อบครับ ปิดจ็อบครับน้องเสร็จแล้ว AF มายัง AF มาแล้วนะฮะเขาถามหา AF สบายมากครับ นะต้องพูดว่าสบายมอกนะสบายมอกนะ อ่ะเรียบร้อยนะ พี่ดอนไปแล้วนะ เอาละมา6 6 36 10กำลังสองได้100นะ2 6 12ก็เป็น120คอส120ใครรู้บ้างได้เท่าไหร่120อยู่ไหน นะใครคิดเลขไม่ได้มาเขียนมาเขียนเขียนออกมาลูกเขียนออกมาสวยๆ120อยู่ไหน120อยู่นี่ นะฮะ120อยู่นี่ ห่างจากแกน x แกน x ฝั่งซ้ายคือ180ใช่ไหม120ห่างจาก180กี่องศา60องศาป่ะ ใช่ไหมเด็กๆนะฮะแปลว่ามันอยู่ควอดรันที่2นี่แหละมันใช้มุม60แต่เวลาอยู่ควอดรันที่2 cos เวลาน้องดู cos ให้ดูที่ x ปรากฏว่า x ติดอะไร x ติดลบดังนั้นคำตอบต้องติดลบและ cos 60ก็คือเศษ1ส่วน2เรียบร้อยแล้วครับ ได้อะไรเด็กๆนะก็กลายเป็นนะฮะตัดชึบชึบ นะแล้วลบลบเป็นอะไรบวกนะก็กลายเป็น100อะไรครับ196เด็กๆตอบพี่ๆชื่นใจหน่อยเร็ว AF กำลังสองเท่ากับ196 AF เท่ากับอะไร10อะไร10อะไรพูด10 10 14ใช่ไหม14กำลังสองได้196เรียบร้อยครับนะปิดจ็อบ ตามที่โจทย์สั่งเนี่ยเราขอระบายสีนิดนึงนะฮะ ชึบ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  สวยงาม